หน่อย
ครับ
ใครสั่งทหารออกมา
ไม่มีใครสั่ง
ใครสั่งทหารออกมาฆ่าประชาชน
ไม่มีใครสั่งทหารฆ่าประชาชน
แค่นี้เองแล้วทำไมทหารออกมาล่ะ
ทราบไหมครับว่าใครสั่งชุดดำมาฆ่าคน
ไม่ทราบ
ต้องไปศึกษา
แต่ ชุดดำเนี่ย
ต้องไปสอบ
ไม่มีทางรู้แต่คนที่สั่งทหารมานี่ต้องรู้
ไม่มีใครสั่งทหาร
เพราะทหารมีผู้
ไม่มีใครสั่งทหารออกมาฆ่าประชาชนครับเพราะว่า
บังคับบัญชาสั่งมา แล้วออกมาแล้วทำไมเขาฆ่าประชาชนอ่ะ
ออกมารักษากฎหมาย
รักษากฎหมายแล้วทำไมถ้าผิดกฎหมายท่าน
และก็ไม่ได้เข้าไป ไม่ได้ทำผิดนะครับถ้าทำผิดก็ต้องสอบสวน
ไม่ได้ทำผิดแล้วใครยิงอ่ะ
ก็เวลานี้กำลังสอบสวน
ก็สอบสวนปีหนึ่งแล้วทำไมเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะรู้สักทีว่าชายชุดดำคือใคร
ก็พยายามจำได้ไหมครับ
ก็ตั้งปีกว่าแล้วอ่ะ
เหตุ จำได้ไหม7 ตุลาจำเหตุการณ์7 ตุลาได้ไหม
ฉันเสียใจมากเมื่อก่อนฉันรักประชาธิปัตย์มากเลยฉันเลือกประชาธิปัตย์มาตลอด
7 7 7 เหรออยู่
อันนี้แค่นี้แหละ
ทราบไหมครับทราบไหมครับใครฆ่าพันเอกร่มเกล้า
พระเอกลงอ่ะไม่ทราบค่ะเพราะฉันเป็นประชาชนฉันไม่
ก็นี่ไงเรากำลังสอบสวน
ถ้ารู้นะไม่มาถามนายกแล้วค่ะ
ก็นี่ไงครับ
แต่นี่พอไม่รู้ถึงมาถามนายกเพราะนายกนี่ต้องรู้ทุกอย่าง
ถามก็ อ๋อไม่ใช่หรอกครับ
ใช่ไหมนายกเป็นผู้ดูแล
ไม่มี
กฎหมายทุกอย่างอยู่กับนายก
เอาใจเย็นๆถ้าถามแล้วต้องฟังคำตอบ
ใช่ไหมคะ
ถ้าถามแล้วต้องฟังคำตอบใช่ไหมครับ
จะฟังคำตอบทีนี้จะฟังคำตอบ
ฟังนะครับฟังนะครับเหตุการณ์เนี่ย ทีละคน
ฉันไม่ได้ถามคุณจะถามท่านนายก
ผมก็อธิบายนะครับว่า
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตอบ
เริ่มต้นเนี่ยมีการชุมนุมเห็นไหมครับ
ใช่
ผมก็ไปนั่งเจรจาด้วย เขาก็ไม่ยอมนะครับ
ไม่ใช่ไม่ยอมนะฉันก็ฟังดูฉันดูอยู่นะ
ไม่ใช่ ผมเสนอว่าให้มีการเลือกตั้งก่อนสิ้นปีเขาก็ไม่ยอมนะครับพอเขาไม่ยอมเสร็จเนี่ยก็มีการพยายามไปขอคืนพื้นที่วันนั้นทหารเนี่ยก็มีกฎการใช้กำลังชัดเจนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพอ6 โมงเย็นกำลังถอนทหารกลับมีคนยิงระเบิดเข้ามา
ถอนทหารกลับ
ลง ครับ
แล้วถ้าทำไมไม่จับอ่ะคนที่ยิงระเบิดลงมาทำไมจับไม่ได้ในเมื่อทหารอยู่เต็มตำรวจก็อยู่เต็ม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ คนที่ฆ่าทหารเนี่ยถ้าจับง่ายก็จับไปแล้ว
แล้วปล่อยมาได้ยังไงอ่ะ ค่ะมารยาทมีไหมคะ
นะครับ ผมเนี่ยถึงขั้นว่ามีคนไปเจรจานะครับมีคนไปเจรจากับผู้ใหญ่
ดูเจรจาก็ดู
ของฝ่ายนู้นไม่ใช่ครับ ผมเจรจาอยู่ที่ค่ายทหารในทางลับเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า มีคนมายิงเนี่ยให้ทหารยิงกลับไปเลยผมไม่บอกก็ได้ยังไงเดี๋ยวก็ไปโดนประชาชนอีกผมก็บอกว่าต้องช่วยกันให้หยุด
แล้วสั่งทหารมาทำไมคนเรานี่นะเจรจากันได้
เพราะทหาร ครับ
เขาว่านายกระงับได้ไม่ใช่เหรอไว้ต้องมาฆ่ากันอ่ะ
พูดคุยกันได้ มนุษย์นะคะไม่ใช่สัตว์
ก็สั่งถอนไง
แต่มันลุยอ่ะเขาว่ามันลุยออกมาเลยนะ
สั่งถอนไม่มีไม่ ลุยที่ไหนไม่มีลุย
เดี๋ยว
ลุยเลยค่ะ
อันนี้
ไม่มี
นายก
มนุษย์นะคะมนุษย์เนี่
ไปดูภาพเลยครับ
หนูไปค่ะวันที่
ยคุยกันได้
ไปดู
10หนูไปค่ะ
วันที่10อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ผ่านฟ้าค่ะ
อยู่ผ่านฟ้าลุยที่ไหนครับ
ตรงที่อนุสาวรีย์นะคะ
เวลากี่โมงครับ
ประมาณทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าๆในทหารกำลังถอย